เรา BERRY BERRY
ได้
สวัสดีค่ะ
แล้วโชว์วันนี้เป็นยังไงพี่
สวัสดีค่ะพวกเรา
BERRY BERRY ค่ะ
โชว์วันนี้
ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ คนเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็แบบว่าปรบมือให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามมากๆ
ใช่
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
การจัดโชว์เต็มที่ไหมวันนี้เรามาโชว์หมดกี่เพลง
มีทั้งหมด สาม โชว์นะคะ ก็จะเป็นเพลงของเซตเต้น เซตร้อง แล้วก็จะเป็นเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราเองค่ะ ชื่อเพลง Bite Me ค่ะ
วันนี้มี member ใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่
มากี่คนคะ
หนึ่ง
หนึ่งคน
ค่ะจากจากของเก่ามีเท่าไหร่กี่คน
ตอนนี้ของเก่านะคะ ตอนแรกเราได้เปิดตัวไปแล้วทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำการเปิดตัว member คนที่ สิบหก ของพวกเราค่ะ
สิบหกคนค่ะ
หกคน
ใช่
แต่แต่ละคนก็จะมีแบบ part ของตัวเอง
ใช่
ไหนอยากเห็น part แรก part ร้องก่อนค่ะไหนเซตไหน part ร้อง
ร้อง
อ่าแสดงโอ้เป็นไงบ้างคะกับใน part ร้องเอง
โอ้เพลงจริงๆเอ่อของ part ร้องเนี่ยมันจะเป็นซิงเกิลที่ สอง ที่เรากำลังจะปล่อยอะนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะเรียกได้ว่าร้องยากมาก <laughs> แต่ว่าความหมายแล้วก็เขาเรียกว่าเมโลดี้ต่างๆเนี่ยดีมากเพราะมากอยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
อ่ะอีก part นึงค่ะ part เต้นใช่ไหม
เต้นค่ะ ส่วนแรก part ร้องจะเรียกว่า Raspberry ส่วน part เต้นของเราจะคือ Blackberry
อ๋อเป็นไงบ้างคะกับ part เต้นเองฝึกซ้อมกันหนักแค่ไหนเอ่ย
อยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าเตรียม demo เพลงที่สามแล้ว
แปลว่าตอนนี้มีหมดกี่เพลงแล้วคะ
ตอนนี้ปล่อยไปแล้วหนึ่งซิงเกิลค่ะเพลงเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะมีปล่อยอีก สองเพลงค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างกับแฟนๆเราได้มีโอกาสเจอแฟนๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเหนียวแน่นเลยไหม
โอ้ทุกคนน่ารักมากดีใจมากๆที่มาหาพวกเราตามไปทุกที่เลยอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้พวกเราที่แบบดีมากๆค่ะ
ได้รับ feedback ที่ดีมากเลยค่ะ นอกจาก feedback ของแฟนๆที่ดี พวกเรา BERRY BERRY นะคะ ก็อยากจะชวนแฟนๆทุกท่านได้เปิดใจและร่วมเต้น challenge กับ BERRY BERRY ด้วยนะคะ
แสดงว่ามีเชิญมี challenge
ใช่
ไหมสักนิดได้ไหมขอสักสองคนก็ได้แฟนๆได้มา challenge
ก็ก็เป็นเป็นท่าที่แบบเป็น challenge ง่ายๆ โดยการใช้มือนะคะ ก็จะเป็นอ่ะเดี๋ยวร้องให้หนูหน่อยนะคะ แค่มองอย่างเดียวโอเคสามสี่แค่มองอย่างเดียวมันไม่ได้ช่วยอะไรนี่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค สุดท้ายค่ะมีอะไรฝากแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานหน่อยค่ะ
เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตาม BERRY BERRY ดีกว่าค่ะ
จริง
ก็สำหรับช่องทางการติดตามของ BERRY BERRY นะคะ ก็จะมีเพจ Facebook ค่ะ ชื่อว่า berry berry idol นะคะ แล้วก็ใน Instagram ค่ะ ชื่อว่า berry berry official ค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคน
ค่ะ
ค่ะ พวกเรา BERRY BERRY ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวพี่เลือกโต๊ะแถวหน้าย่อเหมือนนางงามนิดนึงแล้วลูกน้องจะได้เห็นทุกคน ไม่ได้ไม่เอาลูกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง